นี่คือหน้าของเรานะ
สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็คือหน้าของเราเองเห็นไหมสิวแบบเยอะมาก
สิวตรงนี้เนาะอันนี้ยังเป็นแบบโอ้หัวเหลืองมากคุณพี่
เยอะไปหมด พอดีเลื่อนฟีดไปเจอเซรั่มตัวหนึ่งที่เขาการันตีว่าช่วยลดสิวอักเสบได้ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันดูนะคะ เอาเป็นว่าหลังจากนี้ 7 วันเราจะลองใช้เซรั่มตัวนี้ดูว่าจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมันดีขึ้นไหมสิวอักเสบมันจะลดหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมารอดูกัน
นี่คือหน้าของเรานะ แบบ สิวตรงนี้เนาะ อันนี้ยังเป็นแบบโอ้หัวเหลืองมากคุณพี่ เราจะลองใช้ครีมดูนะ เป็นเวลาทั้งหมด 7 วันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวว่าวันสุดท้ายเรามาดูว่าเป็นยังไง ไป
เซรั่มที่เราจะใช้นะคะก็คือตัวนี้เลย Plantnery Serum T3 นะคะ เป็นเซรั่มเข้มข้นเพื่อการลดสิวโดยเฉพาะเลย เขาเคลมว่าช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิว นอกจากนี้เนี่ยก็ยังลดสิวอักเสบ สิวอุดตันนะคะ ป้องกันการเกิดสิวใหม่ ปรับความมันบนใบหน้า กระชับรูขุมขน นอกจากนี้เนี่ยเขายังลดความมันบนใบหน้า ลดน้ำมันบนชั้นผิวด้วยนะคะ เขาเนี่ยผลิตตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยสำหรับคนที่ผิวเป็นสิวง่ายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ น้ำหอมพาราเบน นอกจากนี้เนี่ยก็ยังไม่มีสารเปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็ซิลิโคนอีกด้วย ใครที่ผิวเป็นสิวง่ายเนี่ยก็วางใจได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า 7 วันหลังจากนี้เนี่ยหน้าของโบเนี่ยเป็นยังไง
โอเคทุกคน นี่ก็คือแบบ วันที่2นะที่เราได้ใช้ครีมไปแล้ว หน้ามันก็ปกติหน้าเราจะเป็นสิวแบบนี้อยู่แล้ว ก็คือสิวที่เป็นสิวแดงๆอ่ะ อาจจะมีหัวบ้างไม่มีหัวบ้าง แต่ว่าอันเมื่อวานเนี่ยตัวนี้มันเป็นหัวมันหัวสีเหลืองๆเนาะ โอ้หัวเหลืองมาก มันก็หายไปแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าเราบีบด้วย แต่ว่าคือมันก็ไม่แดงขึ้นมาแล้วอ่ะ สิวที่มันเป็นเมื่อวานมันยุบลงไปอ่ะ แต่ก็ รอดูอีกแล้วกัน เดี๋ยวไปทาครีมก่อนนะคะ โอเค รอดูวันพรุ่งนี้อีกนะคะ เราจะให้ดูเนาะ อันนี้เป็นมุมแรกที่เราถ่ายทุกวัน เราจะได้รู้สึกว่าหน้าเรามันเปลี่ยนจริงๆ ไม่ได้ตาแบบใต้ตาดำนิดนึง จริงๆมันแห้งแล้วนะ เราแบบ ประโคมเข้าไปเยอะๆเลย เนี่ยลองมองดู ข้างบนตรงหน้าผากอ่ะ มันไม่มีแบบเป็นปูดขึ้นมาแล้ว มันเนียนลงไปเลยอ่ะ เห็นป่ะตรงแก้มอ่ะ เจอกันพรุ่งนี้ต่อ คืนนี้เราจะประโคมไปอีกหนึ่งยก เจอกันที่4อีกรอบค่ะ ตอนจะเป็นแล้ว โอ้ ไปค่ะ ไปนอนกัน เช้าวันที่4แล้วนะคะ อันนี้สิวเมื่อคืนก็คือแบบว่า นอนดึกเนาะมันก็เลยขึ้นมาจาก4วันใช่ไหมที่ผ่านมา3วันที่ผ่านมาที่ใช้ใช่ไหม สิวมันลดไหมก็จากที่เห็นนะคือสิวเดิมที่มีอยู่ที่มันปูดมันเป็นรอยแดงที่มันขึ้นมาอันนั้นน่ะมันหายแต่ว่าอันที่เป็นรอยเนี่ยคือมันก็เหมือนจะโอเคขึ้นเรื่อยๆนะพูดถึงว่าเนี่ยข้างนี้เนี่ยเยอะมากเลยนะดูแบบ มันไม่มีอะไรนูนขึ้นมาแล้วอะคือมันเหลือแค่รอยแล้วถือว่าโอเคอยู่นะแล้วก็จะมาทากันนะเมื่อคืนโบกไปเยอะมากแต่ว่านอนดึก ก็คือเมื่อคืนแบบพอกไปเลย ข้างเนี้ยรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงมากในกล้องมันอาจจะเห็นไม่มากแต่ว่าส่วนตัวคือรู้สึกได้เลยสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะทุกคน นี่เราจะให้ดูนะสิวเม็ดนี้คือสิวที่ขึ้นเมื่อคืน เผื่อว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะยุบแล้วเนาะจริงๆมันปูดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นสิวที่ปูดขึ้นมาแล้ว เตรียมรอดูได้เลย จะให้ดูเนาะอันที่เราทำวันแรกอะเม็ดเนี้ยมันเนียนไปเลยหายไปแล้วพอกเยอะไปนิดนึงนะเอาดีๆสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่5แล้วนะคะ กับการใช้เจ้าตัวนี้ รู้สึกขัดตรงจมูกนี้นิดนึงนะเอาเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง สำหรับ สิวเม็ดนี้ทุกคนเห็นไหมที่เมื่อวานมันเป่งใช่ไหม แล้วเราก็ทำการบีบไปแล้ว ทั้งหน้าเนี่ยน่าจะมีแค่เหลือแค่เม็ดเดียวนี้เนาะที่มันรู้สึกว่ามันยังอักเสบอยู่แต่ว่าอันอื่นใช่ไหม เดี๋ยวจะให้ดูคืออย่างเม็ดนี้ใช่ไหมเม็ดนี้ เราจะมองยังไงให้เห็นเป็นแบบไม่เห็นว่ามัน โป่งขึ้นมาแล้วอ่ะคือมันเป็นแค่รอยแล้วทุกคน ตอนเนี้ยรู้สึกว่าตอนที่เวลาทาครีมไปแล้วอ่ะ มันอันนี้จริงจังนะ ตอนที่เวลาทาครีมไปปุ๊บแบบจะเป็นตุ่มๆๆๆแต่ตอนเนี้ยมันไม่มีแล้วอ่ะมันรู้สึกว่ามันคืออะถ้าพูดว่าหน้าใสหรือยังบอกว่ายังไม่ใสแน่นอนแต่ว่าสำหรับคนที่เคยมีสิวแบบนันโป่งขึ้นมามันอักเสบขึ้นมาทุกวันขนาดนี้แล้ววันนี้มันเป็นแบบนี้อ่ะ มันรู้สึกได้แล้วว่าหน้าตัวเองมันเนียนขึ้นเข้าใจปะรอยสิวอ่ะมันยังไม่หายเพราะว่ามันเป็นหนักมากอ่ะเราดูข้างนี้ เราไปเปรียบเทียบกับวันแรกได้ไหมนี่คือหน้าของเรานะตรงนี้ปกติอ่ะมันจะขึ้นเม็ดแบบโป่ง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 ขึ้นมาเลยนะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วมันคือมันลงแบบเร็วมากอ่ะ มันลงแบบ มันไม่เจ็บแล้วอ่ะนี่คือนาง ทำได้ดีนะพูดถึงเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยทำได้ดีนะอันนี้ที่เห็นนะก็คือเมื่อวานใช่ไหมที่เราว่ามันเป็นสิวแล้วเมื่อเช้าเราบีบอะแก แล้วเราก็จะทาเจ้าตัวนี้ลงไปอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่เป็นสิวมาตลอดนะรู้สึกได้เลยว่าหน้าคือแบบ หน้ามันดีขึ้นจริงๆนะ โบกเข้าไปเลยจ้า ถือว่าทำได้ดีนะ ถือว่าพูดถึงว่าดีขึ้นไหมก็คงว่าดีขึ้นมากนะ จากสิวที่มีตรงแก้มเนี่ยที่เป็นแบบเม็ดโป่งๆขึ้นมาเป็นสิวที่อักเสบเนาะ ตอนนี้ก็คือหายไปเยอะแล้วนะ อันนี้เนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกมากๆเนาะ ประมาณ ตีเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้าพูดถึงว่า สิวที่มีอยู่เนี่ยมันหายไปเยอะไหมนะ ก็บอกว่าหายไปเยอะมากๆเลย วันนี้นะคะเราจะมารีวิวจากที่เราใช้นะคะ ตัวนี้ไปทั้งหมด 7 วันนะคะ ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะสำหรับหน้าของเราตอนนี้นะสำหรับใครที่ดูมาตั้งแต่วันแรกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าหน้านะฝั่งนี้เนี่ยสิวเนี่ยจะลดลงเยอะมากๆนะ ที่เห็นชัดก็คือสิวที่ขึ้นตรงโหนกแก้มเนี่ยก็คือไม่มีขึ้นแล้วนะ อันนี้เนาะที่เขาเคลมว่าลดสิวแล้วก็ฆ่าเชื้อสิวที่กำลังเกิดใหม่เนี่ยก็คือว่าโบรู้สึกว่ามันจริงนะเขาไม่ได้พูดเวอร์นะ เพราะว่าสิวที่เกิดใหม่เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คือไม่มีสิวที่เกิดแล้วจริงๆเนาะ อันนี้คือ แต่งหน้าไปแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้ปกปิดขนาดนั้น เพราะว่าหน้าโบมันก็ไม่ได้ใสจริงๆเนาะ อันนี้คือรีวิวแบบตามจริงเลย เพราะว่าเราใช้ไปแค่ 7 วันใช่ไหม ตอนนี้เราใช้มาได้ 7 วันแล้ว จากที่เราเนี่ยดูว่ามันจะดีขึ้นไหม ตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้น หลังจากนี้เนี่ยโบคงจะมาอัปเดตให้นะคะ หลังจากที่หมดขวดเนาะ อาจจะมีการซื้อเพิ่มนะคะ เพราะว่ามันใช้ได้ดีจริงๆเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ
Down, yeah.